สามตัวเน้นๆเด่นหางนี้นะ อาจารย์แปะแอดนีโม สิบหก กันยายน หกห้า
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาอีกแล้วนะคะ อยู่ในช่วงเข้มข้น เหลือเพียงแค่สองวันเท่านั้นก็จะทราบผลแล้วนะคะ เลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินวันที่ สิบหก กันยายนนี้มาลุ้นกันนะคะ สถานการณ์นั่งไม่ติดกันเลยทีเดียว ขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะเราต้องปังสำหรับงวดนี้นะคะ มาเริ่มดูกันที่การบ้านชุดนี้ เริ่มจากชุดตัวเลขของอาจารย์แปะพารวยนะคะสำหรับชุดตัวเลขของอาจารย์แปะพารวยในช่วงโค้งสุดท้ายนั่นเองงวดนี้ สิบหก กันยายนนะคะ เลขของอาจารย์แปะให้มา สาม ตัวนะคะ ก็คือเลข แปด หก สอง ส่วนเลข สอง ตัวก็คือเลข แปด หก แปด สอง และเลข หก สอง นั่นเองนะคะ อีกครั้งนะคะ สาม ตัว แปด หก สอง เขาให้เน้นไปที่เลข หก สอง นั่นเอง เรียกได้ว่างวดนี้ หก สอง หก สาม เป็นเลขที่ตรงกันหลายเจ้าเช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นกันนะคะ เป็นเลขชุดโค้งสุดท้ายของอาจารย์แปะพารวยจะมาไหมสำหรับงวดนี้ สิบหก กันยายนมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดนีโมนะคะสำหรับเลขของแอดนีโมให้มาจะมีสองใบด้วยกันนะคะใบฝั่งบนก็คือชุดเน้นชุดตัดของเขาสามตัวหางเดียวนั่นก็คือเลข เจ็ด เก้า สาม สองตัวให้เน้นไปที่เลข เก้า สาม ส่วนชุดรองก็คือ เก้า เจ็ด และ สาม เจ็ด นั่นเอง ส่วนใบฝั่งล่างนะคะ ก็จะเพิ่มเติมสามตัวเข้ามานอกจาก เจ็ด เก้า สาม แล้วก็ยังมี สอง แปด เก้า และเลข แปด เก้า สาม เพิ่มเข้ามา สอง หางนี้อ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของเจนีโมจะมาไหมสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วเจนีโมก็ให้เลข แปด สาม มาเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเข้าลงล่างเลยนะอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้นะคะ และทีนี้มาดูกันที่ชุดตัวเลขของอาจารย์สมหมายสอพิมพะให้มานะฝั่งซ้ายก็คือเลขสามตัวบนฟ้านั่นเองมีด้วยกันสามหางนั่นก็คือเลข เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า สอง และ เก้า ห้า สาม นั่นเองนะคะอีกครั้งนะคะ เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า สอง และ เก้า ห้า สาม นั่นเอง ฝั่งขวาก็คือสองตัวนั่นเองนะคะสำหรับชุดเน้นสองตัวเลขของอาจารย์สมหมายจะมีเลข ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ชุดกันจะมีเลข หก หนึ่ง หก สอง และเลข หก สาม นั่นเองสำหรับเลขของอาจารย์สมหมายสอพิมพะงวดนี้อ่ะมาลุ้นการแน่นอนเลยนะคะ อาจารย์สมหมายสอพิมพะก็ให้เลข หก สอง หก สาม มาเช่นเดียวกัน หก สอง นี้ตรงกันเลยนะคะ กับเลขของอาจารย์แปะพารวยชุดเน้นอาจารย์แปะพารวยโค้งสุดท้ายก็ให้เน้นๆ หก สอง เช่นเดียวกัน ซึ่งเลข หก สอง หก สาม ของอาจารย์สมหมายนี้ก็ถือว่าตรงกันเลยกับตัวเน้นของเลขแอดมิสบอลแอดมิสบอลก็ให้เน้นไปที่เลข สอง หก กับ สาม หก เช่นเดียวกัน ก็มาตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์สมหมาย หก สอง กับ หก สาม นั่นเอง ถือได้ว่าตรงกันหลายเจ้าจริงๆนะคะ และสำหรับใบนี้นะคะเป็นเลขจากแอดวูดเน้นลงล่างนั่นเองเด่นไปที่เลขเจ็ด สี่หางจะมี สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด และ เก้าเจ็ด แอดวูดให้เน้นๆหางเดียวเลยสำหรับงวดนี้นั่นก็คือเลข สี่เจ็ด นั่นเองนะคะเน้นลงล่างเขาให้เน้นไปที่เลข สี่เจ็ด ชุดเต็มก็คือ สองเจ็ด สามเจ็ด และ เก้าเจ็ด นั่นเองอาจจะมาไม้เลขก็สวยเช่นเดียวกัน สามเจ็ด เก้าเจ็ด นะคะอ่ะสำหรับงวดนี้ สิบหก กันยายน และทีนี้มาต่อกันด้วยชุดตัวเลขของแอดตาดมแดนลำดวนให้มาสำหรับงวดนี้ สิบหก กันยายนนะคะเลขสามตัวจะมีด้วยกันสามหางนั่นก็คือเลข ศูนย์หกสอง ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสี่ ที่เป็นตัวเน้นส่วนสองตัวเน้นๆสองหางด้วยกันนั่นก็คือเลข หกสอง กับเลข หกสาม นั่นเองส่วนสามตัวชุดรองจะมี หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสาม และ หนึ่งหกสี่ นั่นเองนะสำหรับเลขสองตัวชุดรองก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง และเลข หนึ่งศูนย์ นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดตาโดมงวดนี้อ่ะมาลุ้นกันแน่นอนเลยแอดตาโดมก็ยังให้เลข หกสอง กับ หกสาม มาเช่นเดียวกัน หกสอง หกสาม นี้ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์สมหมายสอพิมพะ หกสอง นี้ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์แปะพารวยและ หกสอง หกสาม นี้ยังตรงกันอีกกับเลขของแอดมิสบอลเรียกได้ว่าตรงกันหลายเจ้าจริงๆสำหรับสองหางนี้นะคะว่าแต่จะมาไหมเรามาลุ้นไปด้วยกันซึ่งเลข หกสาม นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดบอยแอดบอยก็เข้าบ่อยเดินดีติดกันสี่งวดเลยนะคะงวดนี้แอดบอยก็ให้เลขหกสามมาเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นชุดรองนะอ่ะมาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับ หกสอง หกสาม งวดนี้ สิบหก กันยายนนะคะจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของหมาน้อยคอยรักให้มาสำหรับงวดนี้ สิบหก กันยายน สามตัวจะมี เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าสอง เจ็ดหกสอง และ เจ็ดเจ็ดสอง นั่นเองนะคะสำหรับสองตัวบนฟ้าให้เน้นไปที่เลข ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง ส่วนชุดเน้นลงล่างก็คือ ห้าหก เจ็ดหก เน้นหนักๆแขนๆหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข ห้าหก นั่นเองเป็นชุดตัวเลขจากแอดหมาน้อยคอยรักนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับวันนี้ สิบหก กันยายนซึ่งแอดมินเจอข้อมูลมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของนมตาคลีให้มาสำหรับวันนี้ สิบหก กันยายนนะคะฟันธงเลข หนึ่งสามเจ็ด หก ประตูนั่นเองแน่นอนเลย หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งสาม นี้ตรงกันเลยกับเลขฝันของแอดแพนพารวยแอดแพนพารวยก็ฝัน สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสาม เช่นเดียวกันก็ถือว่าเลขฝันของแอดแพนตรงกันเลยกับใบนี้นมตาคลีส่วนชุดเบิ้ลก็จะมี สามหนึ่งสาม สามห้าสาม ห้าเจ็ดสาม และ สามเก้าสาม นั่นเองชุดรองก็คือ ส มเจ็ดสอง ห้าสี่สาม และ แปดเก้าสาม นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของหนุ่มตาคลีงวดนี้นะคะทุกคน สิบหก กันยายนอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะมาไหมเลขของหนุ่มตาคลีนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดกลมกันบ้างดีกว่าสำหรับงวดนี้นะคะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแอดกลมให้มานะคะบนฟ้าเด่นไปที่เลขห้า สองตัวจะมีหนึ่งห้า สองห้า สามห้าและเลขเก้าห้านั่นเองอีกครั้งนะคะหนึ่งห้า สองห้า สามห้าและเลขเก้าห้านั่นเองสำหรับเลขของแอดกลมนะคะงวดนี้สิบหกกันยายนเขาก็ลงไว้ตั้งแต่วันที่สิบกันยายนแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้นะคะจากนั้นเรามาดูกันที่เลขของอาจารย์สมยศบางนาตราดนั่นเองสิบหกกันยายนให้มาสามตัวจะมีเลขสองห้าหก หนึ่งสองหกและสามศูนย์หกนั่นเองนะสำหรับชุดลงล่างจะมีศูนย์เจ็ด สามแปดและสองเจ็ดชุดลงล่างให้เน้นหางเดียวนั่นก็คือเลขศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนสำหรับสามตัวนะคะอาจารย์สมยศให้เน้นหางเดียวนั่นก็คือเลขสองห้าหกนะคะทุกคนอ่ะถือว่าเขาให้เลขเดิมมาด้วยนั่นก็คือเลขสามแปดนั่นเองถ้าใครกลัวสามแปดแปดสามติดไว้ได้นะคะเราจะได้โล่งโปร่งสบายนั่นเองอะอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอให้เราสอบผ่านสำหรับงวดนี้นะคะทุกคนบางคนก็หลอนเลขสามแปดนั่นเองอะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะและทีนี้มาดูกันที่ใบนี้เป็นเลขจากเซียนอัศนีให้มาสิบหกกันยายนแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองเซียนอัศนีให้มางวดนี้สามตัวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลขห้าสามเก้ากับหกสามเจ็ดนั่นเองอีกครั้งนะคะห้าสามเก้าและหกสามเจ็ดนั่นเองนะคะสองตัวบนฟ้าก็จะมีเลขสามห้ากับเลขหกสามด้วยส่วนชุดลงล่างก็คือสามเจ็ดกับห้าเจ็ดชุดลงล่างให้เน้นเป็นพิเศษนั่นก็คือเลขสามเจ็ด สองตัวให้เน้นสามห้ากับหกสามนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าเลขของเซียนอัศนีสิบหกกันยายนนี้จะมาไหมนะคะขนาดเซียนอัศนีก็ยังให้เลขหกสามมาเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเลขนี้ตรงกันหลายเจ้าจริงๆนะคะอ่ะมาดูกันสำหรับใบนี้แอดทองทองนะคะทุกคนสำหรับงวดที่แล้วหนึ่งกันยายนเลขเด่นหลักร้อยเขาให้มาแบบชัวร์ๆเลยก็คือ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะทุกคนก็ออกสาม สาม สองจริงๆและสำหรับงวดนี้สิบหกกันยายนเลขเด่นหลักร้อยแม่นๆเขาให้มานั่นก็คือเลข ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะทุกคนหลักร้อยก็คือเลขห้านั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นห้าอะไรนะห้าสามเก้าไหมนะคะก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นไปดูกันสำหรับงวดนี้สิบหกกันยายนนะคะและมาทิ้งท้ายกันด้วยชุดตัวเลขของสายทหารพรานนะคะทุกคนนอกจากสายทหารแล้วก็ยังมีสายทหารพรานด้วยนะคะทุกคนน่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกันนะคะอ่ะสายทหารพรานให้มางวดนี้สิบหกกันยายนนะคะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือเลขสามหกเจ็ดนะคะทุกคนกับแปดหกเจ็ดนั่นเองอีกครั้งนะคะ สามหกเจ็ด และ แปดหกเจ็ด นั่นเอง สองตัวเน้นๆ หกเจ็ด ส่วนชุด สองตัวลงล่าง หางเดียวแขนแขนนั่นก็คือเลข ศูนย์เจ็ด นั่นเองแน่นอนเลยนะคะ เลข สามหกเจ็ด สองตัว หกเจ็ด นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดปอย แอดปอยก็ให้ สาม ตัวหางเดียวแขนแขนเน้นๆไปที่เลข สามหกเจ็ด สองตัวเน้นๆนั่นก็คือเลข หกเจ็ด ถือว่าเลข สาม ตัวของแอดปอยชุดเน้นชุดตัดตรงกันเลยกับเลขของสายทหารพรานนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้ ซึ่งแอดมินเจอมาเลขสายทหารพรานก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะคะอ่ะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางใช้ในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยมีเงินใช้กันทั่วหน้าสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะเจอกันในคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายก่อนคืนหมาหอนในวันที่ สิบห้า นั่นเองเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเตรียมความพร้อมไว้ให้ดีแล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ้งเฮ้งมันหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.